บรรยากาศยามเช้าๆตลาดดาวเรืองสบายดีเบิดทุกท่าน ลาวใต้ สปป.ลาว เมืองนครปากเซแขวงจำปาสักเด้อ อ่ะมาเลาะตลาดมื้อนี้ว่าจะมีหยังแด่ โอ้ซื้อซอยแหน่หมากอิหยัง
หัวบัว
ฮะ
หัวบัวไปต้มนะ
หัวบัว
กองไหนเนี่ย
เอากองหนึ่งกองไหนก็ได้หัวไปกินจังได๋ซ้ำนี่เอาไปต้มบ่
ไปพานต้ม
โอ้ไปฟาน
กินน้ำมันเลยเขาขายน้ำหัวบัวนี่นะ
โอ้เอิ้นว่าหัวบัวเนาะกินข้าวกับหยังแต่แซ่บแท้ฮะ
ใส่กรอกใส่กรอก
ไส้กรอก อันนี้ไส้กรอกเนาะซี้นส้มหมูบ่
เออ
เออจะได้บักม่วงแก้มแดงเป็นตาแซ่บเนาะ
ครับเช้าถึงไหนเนาะ
มาแต่บ้านได้เด้อ้าย
ไม่
โอ้สมสนุกใหม่อยู่เมืองไหนเนาะ
เมืองซอง
โอ้มาแต่ปากซองมาซื้อหยังโอ้ข้าวปุ้นโดยอันนี้ข้าวโพดข้าวโพดมะเกี้ยงอ่ะอันนี้คิวรถเด้อท่านผู้ชมเด้อเอิ้นว่าคิวรถยามเช้าเนาะแก๊งเกียร์ด่วนหรือเอิ้นว่ารถโดยสารอ่าอยู่ตลาดดาวเรืองเด้อเพิ่นจะไปแต่ละหมู่บ้านแต่ละเมืองเนาะอันนี้ปากเซบาเจียงนี่แนวกินบ่อึดเลยมื้อนี้
ฟังมาเดี๋ยว
แนวกินบ่อึดขายหยังเจ้า
ขายบักแตงบวบ
โอ้บักแตงมาบักแตงโลหนึ่งอ่าทักทาย เอฟ ซี ตะกี้จะเป็นกู้ภัยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วบ่
เศร้าแต่เด้เศร้าเป็นเหรอ
อ๋อ เศร้าแล้วเนาะโลหนึ่งเท่าไหร่
โลหนึ่งแปดพันเอาที่พันไปเนาะที่พัน
โดย
ไม่ดีอยู่บ่เดียวใน ยูทูบ
เออเรื่อยๆอ่ามาแต่มาแต่ใส่บักแตงจ้ะ
คุณพ่อ
โอ้ปลูก
บัตรพอดี
ปลูกอยู่โพนทองเนาะ
แม่น
อ่าบ้านพอดีเอาไปกันเด้อ
โอ้ขอบใจเด้อ
มันมัน โอ้ปลาหยังน้อ ปลาหยังเด้เอื้อย
ปลาเพีย
ปลาเพี้ยเนาะ
เพียน้อย
ปลาเพี้ยน้อย โอ้นั่นบักแตง แตงลายบ่ อืม แม่เฒ่าได้หยังน้อมาแม่เฒ่าน้อ ดอกผักบ่แม่เฒ่า
บ่กูสิให้มาขายห่ะ
อืม ฮึมีฮอดเสื้อไหมลาวบาดนี้ท่านผู้ชม เสื้อไหมข้าง เสื้อไหมข้างทางเลย
ปลาบ่น่ะ
ปลาหยัง
ปลาเพาะลูกปลาเพาะ
ปลาเพาะ
เออซอยแม่เฒ่าแน่ เออ
โอ้
ไปหานี่แหละ
พ่อแม่เอ่อมาขายกับลูกบ่แม่
ขายกับลูก
โอ้ลูกสาวชื่อหยัง เอามาซอยตองหนึ่ง
เอาซอยซองหนึงเอาขายให้เขา
โดย เอากำลังใจให้เด้อ
เออเออขอบใจ
ลูกสาวชื่อหยัง
ชื่อแต้ว
ฮะ
แต้ว
ชื่อแต้วอ๋อ เรียนหนังสืออยู่บ่
เพื่อนอยู่
เรียนอยู่ไสเอา
เอาหาที่พัน
ดูเอาสาวแต้วมาคู่มือบ่ โอ้มาคู่มือ
ซอยกันซอยกัน
โดย เอาไปกันเด้อ
เออเออขอบใจเด้อเด้อ
โดย ฮะ เอามาถุงหนึ่งแม่นหยังจะมีหยังแหน่ <coughs> โอ้ยจามเลย เออ เออเอา มาเป็นถุงเป็นถุงจังสิ โอ้ปลาขาว โอ้น้ำเป๊ปซี่เต้าหู้เป็นถุง
โอ้
เออถุงเท่าไหร่เอื้อย
อ่ะสิบพันน้อง
โอ้โดย ถุงสิบพันเป๊ปซี่เต้าหู้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โอ้ย เอา อะเข้าไปในบัดนี้
ใจใจเด้อดีๆแห้ง
โดย สู้ๆเด้อแม่เฒ่าเด้อ มือเพิ่นเป็นจั่งซี้มาแต่เกิดเลย เป็ด โอ้ เลี้ยนปลางามขนาดเนาะเอื้อยเนาะ ปลาเพี้ยเพิ่นเลี้ยนป๊าเป็นระเบียบสวยงามขนาด
ปลาใหม่ๆปลาน้ำคลองค่ะ
นี่ ปลาน้ำของปลาใหม่ๆเลยเพิ่นว่า โดย เป็ดไก่เนาะเอื้อยเนาะ
ปลาเม็ดใหญ่งามงาม
ขาม หัวหอย เอาสัวหอยซอยเอื้อย เป็ดจะคือฮ้องเลยอยู่เอื้อย
แม่นหลามเป็นเป็ดลาด
โอ้ เป็ดลาดมันสิฮ้องเลยบ่
เอ้ยมันมือใบบ่ได้มันมือไล่บ่ได้ใบ ตอนไหนเห็นบ่แม่สองแสนห้าบ่น่ะ เป็นบ่ เขาว่าตัวหนึ่งแสนห้า
โอ้ เอาไปไว้กุดจีนเพิ่นว่า
มันมือคอยใบอะนะบ่ได้คอยนายอีดีดอกมันมาได้
นี่ งานบุญปีใหม่จีนเขาจะเอาดอกไม้มาขายจั่งซี้ มีฮอดผักอันนี้ ผักสะมิกเดะนี่ท่านผู้ชม ใบขี้หูดเด้เนาะ ผักสะมิกใบขี้หูด โดย น้องงัว อ่า ใส่ถุง ใส่ถุงเครื่องแกง สาวบ้านใดน้อ
มันก็ต้องค่ะ
แก้วสำพัน ใส่หน่อไม้เจ้า เอาหน่อไม้เลยสิบพัน เออ แกงใส่หน่อไม้เนาะ เอา เอาหน่อไม้เลย
เอาสามสิบพันเหรอ
โดย ปอกให้ได้บ่ ปอกให้เลย นาปอกบ่ค่อยเก่งปานใด ส่วนหลายมีแต่ซื้อตัวเพิ่นฟักให้แล้ว เฮ็ดแบบปอก เฮ็ดแบบ อ่า เฮ็ดแบบแกงเลยเด้อ จะมาทุกมื้อบ่โอ้
แม่น
หรือว่าบ่ได้สังเกตบ่ จะมาช่วงจักโมง
มามาตั้งแต่ห้าโมง
โอ้ มาแต่ห้าโมงเช้าพู้นเนาะ มาแต่ตีห้าเลย โอ้ ได้บักอึ อ่า แม่เฒ่าร้อยปีสั่งอยากกิน เอ้า เอาบักอึเด้ อืม โอ้ย บัดไผสั่งเจ้าจั่งปอกเนาะ
เขาบอกไว้มันสินั่นมันสิแข็ง
อ๋อ คันปอกไว้มันสิแข็งเพิ่นว่า โอ้ เอาข้อมันออกเนาะ ข้อมันสิแข็ง เออ ซอยให้จั่งซี้เลย อันนี้หมากหยังนี่ หมากหางยูง ในดอกฟางแดง เออ แม่เพิ่นเอิ้นในดอกฟางแดง บ้านน้อง อ่า น้องนาเอิ้นอ่า หมากหางยูงแบบนี้ ท่านผู้ชมเอิ้นหยัง ป๊าบักอื้อหน่วยใหญ่ขนาด หน่วยใหญ่จั่งซี้เท่าใดนี่แม่ จักโลนี่
จำนั้นมันก็เจ็ดโล
เจ็ดโล
โลสิบห้า
เจ็ดโล โลสิบห้านี่ อ๋อ ใหญ่เป็นใหญ่ มา มาเป็นแม่ลูกกันบ่
แม่น
โอ้ มาขายกับแม่ สาวแก้วสัมพันธ์ชื่อหยังน้อ
นางตู
สาวตู่ ได้หลายเติบเลยเนาะ บัดเรามาซอยออกมาเนาะ มาเด้อ ว้าแต่แซ่บขนาด ส้ม ฮะ
ก็เงิน
ขอเงิน ขอเงินไปซื้อหยัง
ซื้อกระปุ่นซื้อน้ำ
ฮะ ซื้อน้ำกินบ่ เอ้า
เออ ไปเด้อ
ขอเงินไปซื้อน้ำกินเพิ่นว่า
อันเด้ออันเด้อ
โอ้ เสียงดีฟังชัดขนาด เอ้น้องแคนดี้มาตลาดได้มื้อนี้ท่านผู้ชม น้องแคทดี้มาตลาดแล้วมื้อนี้เพิ่นนั่งเฮ็ดหยังเดะ นั่งเคลียร์โทรศัพท์ตอนนี้ขายบ่ได้บ่หรือว่าจะใดเนาะ เออ มาแล้ว <laughs> เออ เก็บกาแฟแล้วล่ะบ่จะว่ามา
แล้วแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วเนาะ เอาคือยังหลายแถวเขาว่าเขาตื่นสวยสิบ่เห็นจะได้เขาว่า
สงสัยลงมาใหม่ๆมั้ง
โอ้ ลงมาใหม่ๆเขาอยากลืมนะ
มาหลังลงในซับเหมือนแหละ
เอ้าขอติดไมค์เพิ่นก่อน อ่ะ ติดไมค์เด้อ่าผู้เก่ายังหลายขนาดตัวนี้ น้องเพิ่นว่าสงสัยแบบเพิ่นลงมาใหม่แล้วเขาบ่คิดว่าจะสิมาเนาะ มื้อนี้น้องนายังบ่คิดว่าเพิ่นสิมาเลยท่านผู้ชม คิดว่าเพิ่นตื่นมาโลดเจ็ดโมง ตอนนี้ก็สวยแล้วเพิ่นยังงาม แสดงว่ายังหลายได้ส่ำนี้เนาะ
นั่งไป
บ่สี่พันแสนหนึ่งได้จักอัน
สามสิบอ่ะลงแหละ
หลงอีกแล้ว <laughs> เออส่งมาถามหลายน้องเพิ่นหลงเดี๋ยวเพิ่นนับไก่
เอ๊
แม่นอยู่บ่
โมแมนกับมันท่วงก็คือ
บ่เดี๋ยวสิเมื่อนับคือบ่บ่แม่น
คันคันบ่พอกะมาซอย
กินได้แล้วบ่เบิ่ง
ก็เจอกับมาส่ง
ไม่เกินบ่ส่งแล้วเกิดบ่พอมาท่วงอยู่แล้วเนาะ มันยังดิบเนาะ ดิบเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งอ่อนใหญ่กว่าเก่าบ่หรือน้อยกว่าเก่า
ส่ำเก่านั่นล่ะ
แม่นบ่
ส่วนนี้ของแพงลดลดลง
โอ้ช่วงนี้หมูแพงลดลงหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า
อุ้ยทั้งหมูทั้งใบตองนั่นล่ะบ่ทันเอาส่งของมาส่วนมันหนาว
โอ้เราต้องปะไว้แบบว่ามื้อหนึ่งเนาะ ตัวนี้บ่สุกตัวนี้บ่ว่านี่บ่
เมื่อก่อนว่าในข้างข่าวถ้านั่งอยู่ต่ออีกนิดนึงก็สิเบิดไว้บ่ได้
เอาแทนจะอันหนึ่งจะเอาไป
มีแค่
โอ้ตัวนี้ส้มบ่ทันส้มมันคือกันนี่
ไอ้ที่เบิ่ง
กินบ่กินเพิ่นน่ะ
บ่สม
พริก
ได้
บัดนี้จะมาคุมื้อบ่มื้อนี้
แม่มา
น้องเพิ่นมาทุกมื้อเด้อมาหาเพิ่นได้โอ้จะปักอันนี้ปะไว้บ่
เขาก็บ่หาเขาก็บ่บ่อ่านคือเก่าแล้วเขาก็ถามคือเก่า
บ่เอ้าบางคนก็อ่านบ่เป็นก็ก็ถามแหละ
ไป
อ่าโอ้ฝรั่งมาเลาะหลายเนาะมื้อนี้เนาะเขามาเที่ยวบุญกุดจีนบ่
โอ้ยหมู่บ้านนี่แฮ่งหลาย
อ๋อ
แนมแนมมาจากแม่นเสียเจ้าสงสัย
จัก บ่
จากไหนความ
<laughs> อ่าจักโมงจะสิเมือมื้อนี้
จักโมงละ
สองสี่หกแปดสิบอู้ยังเป็นร้อยพู้นเดะนี่เนาะ
ประมาณสิบสองโมง
จะเฮ็ดมาจักร้อยมื้อนี้เฮ็ดสองร้อย
บ่ฮอดดอก
เออมื้อใดเพิ่นดูเพิ่นก็ได้หลาย
นั่งนั่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
มื้อใดเพิ่นบ่ดูเพิ่นก็ได้น้อยเดียวแสดงว่าจะดูเด้อเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่น
ก็ปกติ
แม่นบ่
ปกติก็
คันเจ้าบ่เคลียร์โทรศัพท์เจ้าก็ได้หลายหลายหลายร้อยนี่แม่นบ่
คันเฮ็ดก็บ่ได้เล่นเนาะ
<laughs> อ่ามื้อนี้สงสัยเพิ่นบ่ได้เคลียร์โทรศัพท์หลายเพิ่นห่อได้หลายห่อสองร้อยเพิ่นว่า อ่าเอาไปดอกกันเด้อ
โอเคขอบใจ
อ่าเอาให้น้องแคนดี้เพิ่นบอกท่านผู้ชมว่าท่านใดอยากมาอุดหนุนเจ้าจะอยู่หม้องไหนแล้วก็มาจักโมง
อยู่ตลาดดาวเรือง ห้าโมงเช้าฮอดประมาณสิบสองโมง ตลาดดาวเรือง
อ่า
ห้องน้ำ
ตลาดดาวเรืองแถวห้องน้ำเนาะ
แม่น
หรือเอิ้นว่าตลาดเช้าเนาะอ่าอ่าบ๊ายบาย <laughs> เว้ยได้ไว้
ขอบคุณค่ะ
คนถือก็เริ่มจากมือลอยแหละตอนนี้ <laughs> โอ้มาใหม่ข้าวผัดสิเบิดแหละข้าวผัด
ก็เห็นตัวจริงเพิ่นแฮ่งหน้าตาดีเนาะตัวจริง
เออตัวจริงหน้าตาดีเนาะโดยโอ้น้องนาพาทัวร์เพิ่นว่าไสเจ้ามีหยังแหน่
เอานานาเลยนะเอานานาแล้วขอพัน
ข้าวผัดข้าวราดหน้าโอ้แบบว่าหุงข้าวกับนี่ด้วยเนาะเอื้อยเนาะโอ้โดยโอ้หุงมาแต่เรือนเดี๋ยวใส่หม้อแบบนี้อ่าใกล้สิเบิดแล้วยังข้าวผัดกับก้อยขายกล่องเท่าใดเอื้อย
กองสิบห้า
โอ้แต่มื้อนี้ยังอิ่มแหละอ้าวมันมานเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อเด้อ <laughs> เด้อเป็ดไก่
มันบ่ฟีดปานใด
อู้กบกุ้งเต้นพุ่นนะท่านผู้ชม
ขายได้เท่าไรเจ้าก็เว้ากันสนะซื้อครบบ่นาง
อืมกุ้งกุ้งจั่งใดขายจั่งใดเอ่ย
ครบบ่
กุ้ง
กุ้งเอาบ่นางขีดหนึ่งเศร้าหาพัน
กุ้งขีดซาวห้า
ขีดเศร้าหา
มีกุ้งมีกบเดี๋ยวตอนนี้บ้านเราเนาะ
อ่า
นี่โซนนี่เป็ดไก่
ถ้าอยู่ดอกอีไซบ่พีดข่อยพีข่อยบ่จัก
เป็ดไก่เป็ดไก่
มีแนวเวทคือไปข้อเม็ดแดงคือมือแล้วก็ยัง
ต่างประเทศมาเลาะหลายขนาดอ้าวสุดอะไปไปเลาะซ้อมาซอยใหม่บัดนี้โอ้น้ำหวานจะแซ่บขนาดเนาะเอ้ยเนาะน้ำหวานชานมไข่มุก โอ้โซนนี่หอมขนาดเพิ่นหุ้มหยังน้อ อ่า ลูกชิ้นฮอทดอก ลูกค้าก็จนหาวนอนท่าเนาะแม่เนาะ
อืมหันได้จังหวะ
<laughs>
ได้ได้ไปดีได้
เอ อ โอ้สองอ้ายน้องบ่
เออ
สองอ้ายน้อง
น้อยเขากระจักซื้อจักขาย
อา
อ่ะดูนะ
เอาหยังซอยหำเอากล้วยซะ กล้วยสิบพัน เอาหยังซอยโอ้สองอ้ายน้องมีขี้แมงวันคือกันเลย เออ เอามากล้วยใส่ถุง สิบ ทอดโอ้จะมีอุ่นคืนซั้นบ่
บ่มีดอกอันนั้นก็มีแต่ดอกชีด
เออเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นบอกอ้ายเพิ่นอุ่นกล้วยคืนบ่แม่นติ
น้องคนน้อง
เพิ่นหลงเนาะลูกชิ้นจั่งอุ่นคืนเนาะ อา เอ้า เออ สิบ อ่ากล้วย
อะยังเจ
โอ้อันนี้ทอดมัน
เอา
เอ้า แสนหนึ่งบ่หรือสองแสน แสนหนึ่งบ่เขาให้
แสนหนึ่ง
คิดว่ามันติดกันบ่แม่นเนาะ อ่ะใจเด้อ
ใจขอบใจเออ
เดี๋ยวเนาะเอาเดี๋ยวเนาะ ส้มบ่
แม่นผสม
<laughs> ข้าวปุ้นกินอยู่นี่เลยร้านผู้สาว
ไอ้บอกเอานี่บอก
ป๊าน่าแซ่บขนาดเนาะ สิเบิดแล้วบ่
มาเด้ อย่างย่างเท่านี้แหละเจ้าหน่อยกับเบิร์
อืม
ข่าวเด้อ
กินข้าวเด้อเพิ่นว่า ผู้สาวขายข้าวปุ้น สาวชื่อหยังเนาะ
ซื้อลาน้อย
หล้าน้อย
แม่น
มาแต่บ้านใดเด้
รัฐบาลบางย้อนนนสว่างค่ะนี่ดิ
โอ้บางยอ สาวขายข้าวปุ้นบางยอขายดีขนาดสิเบิดแล้วตอนนี้ โอ้ส้มเพิ่นห่อแบบนี้ก็งามเดะ ส้มหมูเนาะแม่เนาะ จั่งซี้นี่ห่อเท่าใดแม่
สองพัน
สิบสองถุงหนึ่งนี่บ่
แม่นสามร้อยสิบสองพัน
โอ้เพิ่นมัดเป็นถุงสามห่อสิบสอง โอ้ใส่โลโก้แบบนี้เนาะ โอ้ข้าวจี่ใหญ่ขนาด ก้อนเท่าไรเด้
สิบสองค่ะ
สิบสอง จะสิปาดเฮ็ดหยัง
บ่ปาดบ่
โอ้ปาดใส่ถุงนั่นบ่ โอ้คิดว่าปาดใส่นม บ่มีนมใส่บ่
มีค่ะ
ฮะ
มีอยู่
มี อื ข้าวจี่ จะเอามามื้อหนึ่งจักก้อนสาว
ร้อยป้าย
ร้อยปลายก้อนเบิดบ่ โอ้เบิดจังมื้อเนาะจักชั่วโมงเบิด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงจะมาแต่จักโมง
มาได้หาโมง
ห้าโมงโอ้หกชั่วโมงเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หกชั่วโมง อ่ามันนานเด้ออันนี้เพิ่นเกียมเครื่องแกง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ยอดบักบวบ เกียมให้เรียบร้อยเนาะเอื้อยเนาะ อืม ไปแกงสบายแบบนี้ อืมใส่เห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะแม่เนาะ
นี่ที่ ใส่ที่
อู้นี่เขาเอาไปกินกับหยังนี่ เอื้อย เอาไปเอาไปกินกับหยังนี่
อันนี้บ่ก็ไปแกงส้มไปขัว
เขาเอิ้นหลอกหยัง
สายบัว
หลอกสายบัวเอาไปแกงส้มไปคั่ว
แกงสายบัวแกงสายบัว
โอ้ ความเคยเห็นครั้งแรก อ้อกล้วย
กล้วยแปดพันกีบมามามา มาเลือกเอารถนี่
มา
หวานหอม
มาใส่ถุง
สองอันสิบห้า
อ่าสองห้า
เอาสองอันเนาะ
สองอัน
โอเค
เอาตัวหวานๆเด้อ
เออ มันจะสุกๆหวานๆหน่อยเลย
โดย
โอเค ใจ
พี่ของแม่เฒ่านี่แฮ่งเดียนงามขนาดกล้วยลาย แดดเริ่มออกเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะโปกไว้เพิ่นย้านมันเหี่ยว ตอนนี้ก็ย่างออก มาข้างนอกเนาะ หม้องคิวรถนี่ท่านผู้ชมจะมีหลายบ้านหลายเมืองเลยไผอยากไปบ้านใด เที่ยวบ้านใดเมือบ้านใดก็มาสอบถามอยู่นี่ได้ท่านผู้ชมตลาดดาวเรืองยามเช้าอันนี้คิวรถยามเช้า <laughs> โอ้มาแต่ไสเด้ ฮะ มาแต่ไสน้อ เมืองโขงโอ้นี่รถเมืองโขงท่านผู้ชมนี่จะมี จะมีคิวรถยามเช้าแล้วก็ยามเที่ยงเด้อจักหน่อยคิวตัวนี้เพิ่นก็จะไป หม้อง อันอีกจะมีสองหม้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ข้างข้างบ่หรือว่าจั่งใดเนาะคิวรถแบบนี้จะมีสองหม้องนะท่านผู้ชม ถ้าอยากไปเที่ยวบ้านใดเมือบ้านใดก็สอบถามได้ แล้วก็จะบอกรถคันใดเนาะเขาก็จะเขียนเป็นหนังสือลาว อืม
กระเด้าเด้อ
กะเดาเด้อ
เมาให้แน่เมาให้แน่
<laughs> เหมาให้แน่เพิ่นว่า อ่า โอ้รถนี่น่าฮักขนาด รถข้าวสมัยตะกี้เด้นี่ ก็จะมีหม่องฝากรถใหญ่รถจักรแถวนี้ท่านผู้ชมนี่ฝากรถใหญ่ อันนี้มันฝากรถจักร อ่า เอาสำหรับมื้อนี้น้องนาพาท่านผู้ชมมาเลาะตลาดลาวเฮือง บรรยากาศบ้านเฮาสปปลาวเมืองนครปากเซแขวงจำปาสักเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนโชคดีปีใหม่บ๊ายบายสบายดี